คุณเคยคิดหรือไม่ว่าอนาคตของเราต่อจากนี้ไปอีก 20 ปี หรือ 100 ปีข้างหน้า เราจะใช้ชีวิตอยู่กันในรูปแบบไหน แต่ถ้าเราย้อนเวลากลับไปดูจินตนาการของผู้คนในอดีต เมื่อหลายสิบปีก่อน พวกเขาจินตนาการว่าอนาคตของตัวเองจะเป็นอย่างไร เราสามารถพิสูจน์ได้ว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจริงหรือไม่ อันดับที่ 1 โทรทัศน์ที่เอาไว้อ่านหนังสือพิมพ์ได้ ในอดีต มีคนจินตนาการว่าเราจะสามารถอ่านหนังสือพิมพ์ได้ผ่านจอโทรทัศน์ โดยไม่ต้องอ่านผ่านหน้ากระดาษอีกต่อไป อันดับที่ 2 ศิลปินในปี ค.ศ. 1914 จินตนาการถึงกรุงมอสโก ประเทศรัสเซีย ในศตวรรษที่ 23 อันดับที่ 3 คนในปี ค.ศ. 1940 จินตนาการถึงการช้อปปิ้งในโลกอนาคตที่สามารถทำได้ที่บ้านของตัวเอง อันดับที่ 4 นี่เป็นการจินตนาการถึงชุดอวกาศของคนในอดีต อันดับที่ 5 คนในปี ค.ศ. 1970 ได้จินตนาการถึงรถไฟหัวกระสุนที่ใช้พลังงานนิวเคลียร์เอาไว้ อันดับที่ 6 รถยนต์ที่ถูกจินตนาการเอาไว้ในปี 1980 อันดับที่ 7 คนในอดีตจินตนาการว่าในโลกอนาคตเมื่อครอบครัวไปเที่ยวด้วยกันอาจจะเป็นแบบในภาพนี้ อันดับที่ 8 ชุดนักบินอวกาศของจริงที่บริษัทแห่งหนึ่งในปี ค.ศ. 1962 พยายามขายให้กับนาซา อันดับที่ 9 ห้องครูอัจฉริยะที่ถูกจินตนาการขึ้นในปี 1974 อันดับที่ 10 ในปี ค.ศ. 1980 ศิลปินชาวญี่ปุ่นมีชื่อว่าทัตสุชิ โมริโมโตะ จินตนาการถึงโลกอนาคตไว้แบบนี้ อันดับที่ 11 เรือที่มีหน้าตาเหมือนยานอวกาศถูกจินตนาการเอาไว้ในยุค 1980 อันดับที่ 12 เมื่อผู้คนในปี ค.ศ. 1984 จินตนาการไปถึงนาฬิกาแห่งโลกอนาคต อันดับที่ 13 จานบินที่ใช้เป็นขนส่งสาธารณะ ถูกจินตนาการไว้ในปี ค.ศ. 1950 อันดับที่ 14 เรือทะเลทราย โดยศิลปินและวิศวกรชาวเยอรมัน ในปี ค.ศ. 1927 อันดับที่ 15 ห้องพักในโรงแรม ที่ถูกจินตนาการเอาไว้ในช่วงทศวรรษ 1970 อันดับที่ 16 ชั้นวางทีวีแห่งโลกอนาคต ที่ถูกคิดเอาไว้ในทศวรรษ 1950 อันดับที่ 17 รถที่สามารถออกแคมป์ได้ ที่ถูกจินตนาการไว้ในปี 1979 โดยสามารถกางเต็นท์ออกมาจากทางด้านหลัง อันดับที่ 18 เอ็ดเอ็ม ชวินเลอร์ ศิลปินในปี 1954 ที่จินตนาการไปถึงหุ่นยนต์ผู้หญิง อันดับที่ 19 ผู้คนในอดีตจินตนาการถึงแว่นตาที่สามารถมองได้แบบ3มิติในโลกอนาคต อันดับที่ 20 เมื่อศิลปินจากศตวรรษที่ 19 จินตนาการถึงโรงเรียนในปี 2000 ที่ใช้การป้อนข้อมูลเข้าสมอง ผ่านการใส่หนังสือเข้าไปในเครื่องจักรกล